ในแต่ละวันเราต้องการโปรตีนมากน้อยแค่ไหน จึงจะเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลัง plan เรื่องของความสูง คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังวางแผนตารางความสูงให้กับลูกนะคะจำเป็นที่จะต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้พี่โหน่งจะโฟกัสในเรื่องของโปรตีน แต่ต้องบอกเลยค่ะ พี่โหน่งไม่ไปขุดวิชาสุขศึกษามาคุยให้น้องฟังนะคะ ก็เอาเป็นแบบสรุปคร่าวๆจับประเด็นใจความที่มันสำคัญสำคัญเท่านั้นพอ พี่โหน่ง confirm เลยค่ะว่าร่างกายของเรานะ มนุษย์ทุกคนจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กยันแก่เพียงแต่ว่าในช่วงของวัยเด็กนะจนกระทั่งเข้าสู่วัยรุ่นก่อนที่จะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัวเนี่ยร่างกายอาจจะมีการเจริญเติบโตมีพัฒนาการนะในโครงสร้างอวัยวะต่างๆ ต้องเอ่อมีการเจริญเติบโตเต็มที่ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอนะคะในแต่ละวัน ถ้าน้องรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าความสูงของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรายังสูงได้อีกแต่ความสูงมันชะลอตัวพี่โหน่งจะแนะนำเลยนะให้น้องกลับมาที่โฟกัสในส่วนของสารอาหารตัวนี้ก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะและมีอีกเรื่องนึงที่น้องจำเป็นต้องรู้นะ การที่ร่างกายเราจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนทุกวัน กินมันทุกวันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพื่อให้ร่างกายเราสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เต็มที่เท่านั้นนะคะเพียงแต่ว่าเจ้าสารอาหารกลุ่มโปรตีนเนี่ย มันเป็นสารอาหารที่ร่างกายไม่สามารถที่จะเก็บมันอะในรูปแบบของโปรตีนเพื่อใช้ในอนาคตนะหมายความว่าถ้าวันนี้น้องทานโปรตีนนะไปเข้าไปจำนวนหนึ่งแล้วปรากฏว่ามันเกินกว่าที่ร่างกายจะต้องใช้ในแต่ละวันเนี่ยส่วนที่เกินเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บในรูปแบบของโปรตีนเพื่อเอาไปใช้ในวันพรุ่งนี้ มันจะเก็บในรูปแบบอื่นอย่างเช่นไขมันนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าเมื่อเริ่มต้นวันใหม่อาหารที่น้องทานจำเป็นที่จะต้องมีโปรตีนให้เพียงพอกับที่ร่างกายจะใช้ในวันนั้นค่ะคือเวลาที่เราพูดถึงสารอาหารกลุ่มนี้โปรตีนเนี่ยน้องๆก็รู้อยู่อะว่ามันมีจากหลายแหล่งที่มาใช่ไหมคะแต่บางทีก็อาจจะเอ๊ะนึกไม่ออกว่าเราควรจะทานแค่ไหนอย่างไรเช็คคำตอบกันเลยค่ะเวลาที่เราจะคำนวณปริมาณโปรตีนนี่นะคะมันก็จะมีหลักการง่ายๆนะคะคือพูดง่ายๆแบบว่าไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรมากนะคะเราสามารถที่จะคำนวณคร่าวๆได้เลยนะคะโดยอ้างอิงจากน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เราทำนะสมมุติว่าน้องน้ำหนักตัวอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมปริมาณโปรตีนที่ร่างกายของคนหนักหกสิบกิโลกรัมจะใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ควรจะได้รับโปรตีนประมาณ ห้าสิบเอ็ด กรัมต่อวันนั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนที่น้ำหนักตัวไม่ถึงก็ไม่ต้องตกใจนะคะนี่พี่โหน่งคำนวณให้เป็นแบบเอ่อคร่าวๆก่อน ดังนั้นเราก็ไปเช็คดูนะคะ น้ำหนักตัวเราเท่าไหร่แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดแปดห้า หญิงชายก็ใช้สูตรนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าน้องมีกิจกรรมเยอะนะ มีออกกำลังกายด้วยนะ มีวิ่ง มีปั่นจักรยานอะไรพวกนี้นะ ปริมาณโปรตีนที่ร่างกายของน้องจะต้องได้รับเนี่ย ก็จะต้องมากกว่าปกติแล้วนะน้องก็ลองใช้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลค่ะ โอเคสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม แล้วก็มีการออกกำลังกายอยู่พอประมาณนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนต่อวันเนี่ย เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบสี่ กรัมนะต่อวัน แต่ถ้ามีการออกกำลังกายแบบหนักมากๆ แบบเข้าข่ายนักกีฬา หรือว่ามีการแบบเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ย ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนมากกว่าปกตินะคะก็ใช้ตัวเลขก็คือ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลค่ะ ลองไปคำนวณดูนะคะ แต่น้องๆหลายคนไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพ ไม่ได้เล่นเวทด้วย อาจจะมีการออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นตัวเลขที่น้องจะใช้ในการคำนวณปริมาณโปรตีนนะที่ร่างกายของน้องจะต้องได้รับในแต่ละวัน พี่โหน่งก็จะแนะนำใช้ตัวเลขแบบง่ายๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่น หนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง กรัมนะต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล ดังนั้นถ้าน้องมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัม น้องก็ใช้โปรตีนอยู่ประมาณหกสิบ กรัมถึง เจ็ดสิบสอง กรัมนั่นเองค่ะ น้องบางคนก็อาจจะสงสัย เอ๊ะพี่โหน่ง แล้วถ้าเกิดว่ามันขาดขาดเกินเกินอย่างเงี้ยมันมันจะดีเหรอ พี่โหน่งก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าตัวเลขที่คำให้คำนวณไปเนี่ยมันก็คือเกินเกินไปหน่อยนะนะ แต่ว่าไอ้ที่จะขาดขาดคือเราทานไปไม่ถึงต่างหากนะคะ ดังนั้นถ้าเราคำนวณไว้ว่าโอเคร่างกายเราควรจะได้รับเนี่ยโปรตีนอยู่ประมาณสักหกสิบถึงเจ็ดสิบสอง กรัมเนี่ยต่อวันแล้วเราสามารถที่จะทานถึงหรือทานเกินไปบ้างเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยนะคะว่าการที่ร่างกายเราได้รับโปรตีนเนี่ยอยู่ประมาณสักสองกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลเนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อร่างกายนะคะ ดังนั้นเนี่ยน้องก็สบายใจได้ถ้าน้องจะทานเกินไปนิดนึง แต่ก็อย่างที่พี่หนงเกริ่นก่อนหน้านี้ค่ะ ปัญหาโดยส่วนใหญ่ก็คือเราทานไม่ถึงเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าร่างกายเราจำเป็นที่ต้องได้รับโปรตีนเนี่ยเท่าไหร่ต่อวันคราวนี้ถึงเวลาที่จะมา plan ในเรื่องของอาหารค่ะ แหล่งที่มาของโปรตีนที่ร่างกายเราจะได้รับนะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยแหล่งที่มามันมีด้วยกันสามแหล่ง แหล่งแรกก็คือโปรตีนจากสัตว์ค่ะ โปรตีนจากสัตว์เนี่ยก็อาทิเช่นพวกเนื้อวัวนะเนื้อหมูเนื้อไก่นะเนื้อสัตว์ทุกชนิดละกันนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์นมด้วย แหล่งที่สองก็คือโปรตีนจากพืชนะคะนี่ก็ยกตัวอย่างที่เราจะคุ้นเคยกันดีก็พวกถั่วเม็ดงานะถั่วเหลืองเต้าหู้อะไรพวกนี้นะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของโปรตีนจากพืชค่ะ แล้วก็แหล่งที่สามก็จะเป็นเรียกว่าโปรตีนที่แบบเป็นอาหารเสริมนะคะ ซึ่งหลายคนก็จะคุ้นเคยกับหลาย ๆ ยี่ห้ออยู่นะคะ แต่ในคลิปนี้พี่หน่งจะพูดถึงโปรตีนสองแหล่งแรกนะคะ ก็คือโปรตีนจากสัตว์แล้วก็โปรตีนจากพืชค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันเราสามารถที่จะหาซื้อหาทานได้ง่าย แล้วก็ร่างกายก็ดูดซึมนำไปใช้ได้ดีด้วยค่ะสมมติว่าน้องมีน้ำหนักตัวอยู่ หกสิบ กิโลกรัมนะ แล้วก็ได้มีการคำนวณแล้วว่าร่างกายเราจำเป็นที่ต้องได้รับโปรตีนอยู่ประมาณเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมต่อวันนะ นั้นไอ้เจ้า หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมเนี่ยต่อวันเนี่ยมันจะมาจากไหนบ้างล่ะ พี่หน่งก็ลอง list รายการ อาหารที่น้องหาซื้อหาทานได้ง่ายๆนะ ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเอ่อเรียกว่าไปคำนวณดูคร่าวๆได้นะคะ อาทิเช่นไข่นะอันนี้ไข่เนี่ยหนึ่งฟองนะก็เป็นว่าเป็นเบอร์เบอร์เบอร์อาจจะไม่ใหญ่สุดนะเบอร์เบอร์รองมาหน่อยนะ ไม่แน่ใจจะเรียกว่าเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งหรือเปล่านะ ไข่หนึ่งฟองจะมีโปรตีนอยู่ประมาณหกกรัมค่ะ อย่างตัวอย่างเช่นอย่างพี่หน่งตอนเช้าพี่หน่งจะทานไข่ลวกนะวันละสามฟองตอนเช้า นะไข่ลวกจัดมาเลยค่ะ คือบางทีก็อาจจะมีทานแบบขนมปังด้วยหรืออะไรด้วย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะทานแบบเฉพาะไข่ลวกนะคะ การที่เราทานไข่ลวกสามฟองเนี่ยก็จะได้ปริมาณโปรตีนอยู่ประมาณ สิบแปด กรัมนะคะ ซึ่งถ้าน้องลองคำนวณดูว่าอะถ้าร่างกายเราต้องการโปรตีนอยู่ หกสิบ กรัม แล้วมื้อเช้าเราไปแล้ว สิบแปด กรัม แปลว่าที่เหลือที่เหลือเอ่อของมื้ออื่นเนี่ยก็อยู่ประมาณนะที่เราต้องการเพิ่มก็อยู่ประมาณเนี่ย สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า กรัมถูกไหมนี่หลายคนน่ะก็อาจจะเป็นกังวลไงว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราเคยชินกับการกินข้าวนะหรือว่ากินอะไรที่แบบเป็นหนักท้องกินประเภทแป้งเยอะความจริงแป้งก็มีโปรตีนนะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะสมมุติว่าเราเคยชินอะไรที่มันต้องกินแบบเป็นข้าวอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมาเปลี่ยนไปกินไข่สามฟองอย่างพี่โหน่งเนี่ยคือมันก็โอเคนะเราก็คิดว่าเรายอมรับกับรสชาติของไข่ลวกได้แต่เป็นกังวลว่ามันจะอิ่มเหรอคือความจริงเนี่ยนะคะโปรตีนเนี่ยนะคะไข่สามฟองเนี่ยถ้าวันแรกที่น้องทานพี่โหน่งบอกเลยว่าน้องจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่อิ่มเพราะเราเคยทานอะไรที่หนักๆไงนะคะอย่างเช่นข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ยนะคะเออหรือว่าทานเป็นข้าวเออปลาท่องโกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันจะรู้สึกว่ามันหนักท้องถูกไหมคือวันสองวันแรกน้องจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยเราทานไข่ลวกสามฟองไปเนี่ยไม่อิ่มแต่หลังจากนั้นนะวันที่สามวันที่สี่เนี่ยน้องจะรู้สึกเลยว่ามันอิ่มแล้วก็อิ่มได้นานด้วยดังนั้นน้องๆคนไหนที่อยู่ในสภาวะน้ำหนักเกินอยู่ตอนนี้แล้วรู้ตัวว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องรีบลดน้ำหนักเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสสูงให้มากที่สุดพี่โหน่งก็จะแนะนำเลยนะคะว่าให้น้องลดแป้งลดไขมันลดน้ำตาลแล้วก็ปรับมาทานในฝั่งของโปรตีนเพิ่มเพราะนอกจากการทานโปรตีนจะช่วยให้เราอิ่มนานแล้วเนี่ยนะคะมันจะไปช่วยในเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ด้วยค่ะมันก็จะทำให้น้ำหนักของน้องเนี่ยค่อยๆเอ่อลดลงและที่สำคัญนะคะกล้ามเนื้อไม่หายด้วยค่ะมาลองดูฝั่งของเนื้อสัตว์บ้างนะคะหลายๆคนจะทานไก่นะคะไก่เนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่พอสมควรนะคะเราเทียบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะคะไก่น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดกรัมแต่ถ้าน้องเลือกทานตรงบริเวณอกไก่เลยนะคะเน้นตรงอกไก่เลยเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ที่สามสิบเอ็ดกรัมโอ้ต่อน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะดังนั้นเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมก็น่าจะประมาณแบบถ้วยนึงอะค่ะอันนี้น้องลองคิดดูนะว่าบางทีแล้วเนี่ยเฮ้ยเราทานถ้าเราทานเป็นสลัดผักอย่างเงี้ยสลัดไก่อย่างเงี้ยมันก็จะมีเนื้อไก่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราทานผัดผักไก่อย่างเงี้ยคือมันมีผักเยอะไงใช่ไหมแล้วก็ไก่อยู่นิดหน่อยอะดังนั้นเมนูอาหารบางอย่างเนี่ยมันทำให้เราได้รับโปรตีนไม่ถึงนะคะคราวนี้พอเรารู้แบบนี้เราก็ต้องจัดหนักนะเพิ่มปริมาณของตัวเนื้อสัตว์นั้นลงไปในเมนูนั้นให้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะคือผักทานได้มันทานดีอยู่แล้วเพราะว่ามันได้รับวิตามินเกลือแร่หลายๆอย่างที่ในเนื้อสัตว์ไม่มีนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราปรับสัดส่วนให้ดีมันก็จะทำให้เราได้โปรตีนถึงนะคะแล้วก็ได้สารอาหารที่จำเป็นจากทางผักเขาด้วยนะคะแล้วก็เพียงพอกับการเจริญเติบโตของร่างกายมาดูฝั่งของเนื้อหมูบ้างนะคะในน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดกรัมค่ะซึ่งมันก็แล้วแต่ส่วนของเนื้อหมูด้วยนะคะอย่างเช่นถ้า pork chop เนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ กรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม น้องก็ลองคิดดูสิฝรั่งเขากินสเต็กเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ล่าสุดพี่โหน่งไปซื้อมาโหชิ้นเป็นเริ่มเลยนะ ก็คือซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ ชิ้นหนึ่งก็หนักอยู่ประมาณ สามร้อย กรัม สามร้อย กรัมเศษเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าชิ้นนั้นน่ะถ้าพี่โหน่งกินไปก็จะได้รับโปรตีนอยู่ประมาณโหน่าจะล่อเข้าไปเกือบ เจ็ดสิบ กรัมเลยค่ะ เรียกว่าเพียงพอกับทั้งวันมิน่าล่ะฝรั่งเขาถึงได้สูงกันทั้งนั้น เพราะว่าโปรตีนที่เขาได้รับเนี่ยแต่ละวันเนี่ยถึงทั้งนั้นบางทีเกินด้วยซ้ำไปนะคะ เนื้อวัวก็ในน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ก็จะได้รับโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบหก กรัมค่ะ ก็โอเคนะใกล้เคียงกับเนื้อหมูนะคะถ้าในฝั่งของเนื้อปลาก็ไม่ได้น้อยหน้าเนื้อหมูเนื้อวัวนะ ในปริมาณน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรัมเลยค่ะ หรือปลาสวายนะที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่เนี่ยมีโปรตีนนะอยู่ถึง ยี่สิบเก้า กรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมทีเดียวเลยค่ะ ถ้าน้องอยากจะทานปลาทูน่าปลาซาดีนปลากระป๋องนะสลับกับเนื้อหมูเนื้อไก่บ้างเนี่ยได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าปริมาณโปรตีนที่มันมีอยู่ในเนื้อปลาเหล่านั้นไม่ขี้เหร่เลยค่ะอันนี้น้องๆหลายคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะแล้วเจ้านมถั่วเหลือง หรือว่านมสดจากแม่วัวเนี่ยปริมาณโปรตีนมันมีแค่ไหนจะได้เอามาแพนในตารางโภชนาการของเรานะคะ คืออย่างนี้ นมเนี่ยผลิตภัณฑ์นมเราคงจะไม่มาชั่งน้ำหนักเป็นร้อยกรัมถูกไหมเพราะว่าเราจะมักจะเทเป็นแก้วดังนั้นแก้วหนึ่งสมมุติว่าสองร้อยมิลลิลิตรหรือว่าหนึ่งกล่องนะหนึ่งกล่อง ยู เอช ที เนี่ยนะคะก็ถ้าน้องเช็คข้างกล่องเขาก็จะระบุไว้นะปริมาณโปรตีนนะโดยเฉลี่ยคร่าวๆก็จะมีไม่เยอะค่ะก็ประมาณเนี่ย หกถึงเจ็ดกรัมนะคะต่อต่อหนึ่งกล่องนะคะมีไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะนมวัวก็เหมือนกันค่ะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ที่หนีกันเยอะก็คือในเรื่องของแคลเซียมเพราะว่าในนมวัวเนี่ยจะมีแคลเซียมธรรมชาติอยู่แต่ว่าถ้าในนมถั่วเหลืองเนี่ยเจอแคลเซียมที่มีอยู่ในนั้นจะเป็นการเติมเข้าไปโอเคถ้าน้อง plan ที่จะทานนมเป็นหลักเพื่อหวังโปรตีนจากตรงนั้นไม่ใช่แล้วนะคะเราจะได้โปรตีนมากกว่าเยอะกว่าจากเนื้อสัตว์หลายๆประเภทค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามฟังคลิปนี้กันจนจบแล้วใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะเขียนมาใต้คลิปเดี๋ยวพี่โหน่งจะรีบมาตอบกลับค่ะแล้วทิ้งท้ายก่อนจากนะคะพี่โหน่งจะแนะนำคลิปหนึ่งนะคะซึ่งมันสำคัญมากๆเลยใครที่กำลัง plan เรื่องสูงต้องระวังสามสารอาหารที่จำเป็นที่จะต้องเลี่ยงหรืออย่าทานมากเกินไปเพราะว่ามันจะเป็นตัวการสกัดความสูงเช็คกันดูเลยค่ะแล้วมาเจอกันใหม่กับพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ